ขับรถยนต์ต้องรู้เรื่องนี้นะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่า ถ้าเรามีพรบจำเป็นต้องมีประกันภาคสมัครใจไหม ประกันภาคสมัครใจก็คือประกันรถยนต์นั่นเองครับ จริงๆแล้วนะครับพรบคุ้มครองแค่บุคคลภายในรถนะครับ ไม่ได้คุ้มครองรถเรานะครับ นี่แหละครับเป็นสาเหตุนะครับที่เราควรมีประกันภาคสมัครใจ และที่สำคัญตอนนี้นะครับประกันภาคสมัครใจนะครับลด 5% ทุกคนและแถมฟรีพรบมูลค่า 645 บาท ซื้อที่ www.gengmak.com นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้นะครับเขารวบรวม 24 บริษัทชั้นนำในประเทศไทยนะครับ ทุกบริษัทลด 5%ที่สำคัญนะครับ ใครซื้อเกิน 7,000 บาท รับพรบฟรีไปเลย มูลค่า 645 บาท ขั้นตอนการชำระเงินนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบมาก และที่สำคัญนะครับ เขาจะไล่ราคาเลย จากราคาต่ำสุดไปราคาสูงสุดทุกคนสามารถเลือกความคุ้มครองที่เราต้องการได้เลย ใครสนใจนะครับ ก็รีบจัดได้เลยนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนะครับ มีแค่ภายในเดือนนี้รีบเลยนะครับ ทุกคนก่อนโปรหมด